สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องอัณชยาแหล่งรวมพระเครื่อง EP ที่ 3 ค่ะ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคย เอามาให้พี่ชมทั้งหมด 20 รายการ สวยๆทั้งนั้นเลย พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูองค์ไหนเพิ่มเติม โทรมาที่เบอร์ 081 428 6594 ได้เลยนะคะ หรือจะแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติม แอดมาที่เบอร์ 081 428 6594 ได้เลยนะคะ หรือถ้าพี่ๆสนใจองค์ไหนสามารถโทรมาแจ้งว่ามาจาก EP ไหน รายการที่เท่าไหร่ได้เลยนะคะ ช่องของเรามีบริการจัดส่งฟรี ไม่มีเก็บเงิน มีเก็บเงินปลายทาง ไม่มีบวกเพิ่มค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันที่รายการที่ 1 เลยค่ะ รายการที่ 1 จะเป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ รายการที่ 1 จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลม สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่ 1 เหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเอาไปในราคา 500 บาทค่ะ 500 บาทค่ะ รายการที่ 2 รายการที่ 2 จะเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อกั่นวัดพระญาติ รายการที่ 2 จะเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อกั่นวัดพระญาติ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่ 2 เหรียญฉลุหลวงพ่อกั่นวัดพระญาติเอาไปในราคา 500 บาทค่ะ 500 บาทค่ะ รายการที่ 3 รายการที่ 3 จะเป็นเหรียญโสธรเนื้อกระไหล่ทอง รายการที่ 3 จะเป็นเหรียญโสธรเนื้อกระไหล่ทอง ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่3เหรียญโสธรเนื้อกระไหลทองเอาไปในราคา500บาทค่ะ500บาทค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่4ค่ะ รายการที่4จะเป็นพระกุท่ากระดานเนื้อชินค่ะ รายการที่4จะเป็นพระกุท่ากระดานเนื้อชิน สวยๆแบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่4พระกุท่ากระดานเนื้อชินเอาไปในราคา500บาทค่ะ500บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่5ค่ะ รายการที่5จะเป็นตะกรุด3ดอกหลวงพ่อทบ รายการที่5จะเป็นตะกรุด3ดอกหลวงพ่อทบนะคะ ใส่กรอบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่5ตะกรุด3ดอกหลวงพ่อทบเอาไปในราคา500บาทค่ะ500บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่6ค่ะ รายการที่6จะเป็นล็อกเก็ตพี่นวลหมายเลข11ค่ะ รายการที่6จะเป็นล็อกเก็ตพี่นวลหมายเลข11นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่6ล็อกเก็ตพี่นวลเอาไปในราคา500บาทค่ะ500บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่7รายการที่7จะเป็น รูปภาพเก่าหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม รายการที่7จะเป็นรูปภาพเก่าหลวงพ่อกวยวัดศรีตารามนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นตะกรุดนะคะ รายการที่7รูปภาพเก่าหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม เอาไปในราคา500 บาทค่ะ 500 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่8ค่ะ รายการที่8จะเป็นพระกุมเหสวนเนื้อชินนะคะ รายการที่8จะเป็นพระกุมเหสวนเนื้อชิน เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่8พระกุมเหสวนเนื้อชิน เอาไปในราคา500 บาทค่ะ 500 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่9รายการที่9จะเป็นน้ำมันอิ่นค่ะ น้ำมันอิ่นเห็นไหมคะ จะมีอิ่นกอดกันยืนอยู่ด้านในนะคะ มีมวลสารเยอะมากเลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่9น้ำมันอิ่น เอาไปในราคา500 บาทค่ะ 500 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่10รายการที่10จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดเนื้อเมฆพัดนะคะ รายการที่10หลวงปู่ทวดเตารีดเนื้อเมฆพัดค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่10หลวงปู่ทวดเตารีดเนื้อเมฆพัดเอาไปในราคา500 บาทค่ะ500 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่11รายการที่11จะเป็นกระดูกแกะแม่เป๋อ รายการที่11จะเป็นกระดูกแกะแม่เป๋อ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ รายการที่11กระดูกแกะแม่เป๋อเอาไปในราคา500 บาทค่ะ500 บาทค่ะ รายการต่อไปจะเป็น รายการที่12ค่ะ รายการที่12จะเป็นปั้นเหน่งกุมารทอง รายการที่12ปั้นเหน่งกุมารทอง สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่12ปั้นเหน่งกุมารทอง เอาไปในราคา600 บาทค่ะ600 บาทค่ะ สวยๆแบบนี้เลย รายการต่อไปรายการที่13รายการที่13จะเป็นเชือกปะกำช้าง เชือกปะกำช้างนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ รายการที่13เชือกปะกำช้างเอาไปในราคา500 บาทค่ะ500 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่14รายการที่14จะเป็น ปั้นเหน่งม้าเสพนาง รายการที่14จะเป็น ปั้นเหน่งม้าเสพนางนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่14ปั้นเหน่งม้าเสพนางเอาไปในราคา500 บาทค่ะ500 บาทค่ะ รายการที่15รายการที่15จะเป็น เป๋องั่งตาแดงค่ะ เป๋องั่งตาแดงสองหน้าเนื้อสำริดนะคะ รายการที่15เป๋องั่งตาแดงเนื้อ สำริดค่ะสองหน้าค่ะ สองหน้าแบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ก้นจะเป็นแบบนี้ค่ะ รายการที่15เปิ่งั่งตาแดงสองหน้าเนื้อสำริดเอาไปในราคา600บาทค่ะ600บาทค่ะ รายการต่อไป รายการที่16ค่ะ รายการที่16จะเป็นกะลาตาเดียวแกะพ่อแก่นะคะ รายการที่16จะเป็นกะลาตาเดียวแกะพ่อแก่ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ รายการที่16กะลาตาเดียวแกะพ่อแก่เอาไปในราคา500บาทค่ะ500บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่17รายการที่17จะเป็นตะกรุดทองคำแท้หลวงปู่เอี่ยมเลี่ยมเงินแท้ค่ะ รายการที่17จะเป็นตะกรุดทองคำแท้หลวงปู่เอี่ยมเลี่ยมเงินแท้ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะเลี่ยมกรอบเงินแท้ค่ะ รายการที่17ตะกรุดทองคำแท้หลวง ปู่เอี่ยมเลี่ยมทองเลี่ยมเงินแท้นะคะ เอาไปในราคา 2,300 บาทค่ะ 2,300 บาทค่ะ สวยๆแบบนี้เลย รายการต่อไปรายการที่18ค่ะ รายการที่18จะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ รายการที่18จะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่18เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญเอาไปในราคา500บาทค่ะ500บาทค่ะสวยๆแบบนี้เลย รายการต่อไปรายการที่19ค่ะ รายการที่19จะเป็น แมงสี่หูห้าตาค่ะ แมงสี่หูห้าตาค่ะรายการที่19ก้นจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่19แมงสี่หูห้าตา เอาไปในราคา500บาทค่ะ500บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่20รายการที่20จะเป็น ขนายช้างคู่นะคะ ขนายช้างคู่ อันใหญ่มากเลยค่ะสวยๆแบบนี้เลย เป็นคู่แบบนี้เลยนะคะ ขนายช้างคู่ รายการที่20ขนายช้างคู่เอาไปในราคา600บาทค่ะ600บาทค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ไปเป็นคู่เลยนะคะ ก็จบไปแล้ว20รายการที่เอามาให้ชมวันนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูองค์ไหนเพิ่มเติมโทรมาที่เบอร์ 0814286594 ได้เลยนะคะ หรือจะแอดไลน์มาที่เบอร์ 0814286594 ได้เลยนะคะ หรือถ้าพี่ๆสนใจองค์ไหนสามารถโทรมาแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ได้เลยนะคะช่องของเรามีบริการจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ